สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งก็จะพาพี่น้องมาชมข้าวกอขอแปดห้าครับพี่น้องครับ โอ้โหเขาบอกว่าอดีตนะครับ สิบแปดไร่นะครับได้ข้าวสี่ห้าตัน โอ้ยแย่เลยครับพี่น้องครับขาดทุนได้ยับเลยนะครับสิบแปดไร่นะครับได้สี่ห้าเกวียนเท่านั้นเอง น่าสงสารชาวไร่ชาวนาจริงๆครับวันนี้ว่าลุงเขียวก็จะมาช่วยนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งหญ้ารำมานข้าวนกพุ่มพวงนะครับลุงเขียวเที่ยวทุ่งเป็นหน่วยปราบข้าวดีดครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรนะครับวันนี้ตามไปดูกันครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ชาวนาดูครับ
สองเกียนเองเนี่ย เดี๋ยวแม่งยันผู้ประทับช้างเนี่ย
อีแปลงนี้ แปลงนี้ก็
แปลงนี้ก็ใช้กิ่งทองใบหยกใบหยก
ใช้กิ่งทองประโยชน์อย่างเดียวเลยล้วนๆเลย
ครับ
ไม่ผสมอะไรเลย
ทนทน
อืม แปลงนี้ฉีดกิ่งทองไป
ถึงเที่ยว
หนึ่งเที่ยวอ่า นี่ครับลุงสมาน เนี่ยแปลงเนี่ย
สองเกียน
เด็ดสองเกียน <laughs> เดี๋ยวดูคราวนี้ อีแปลงโน้น
ได้สิบแปดไร่ได้สี่ห้าเกียน
สิบแปดไร่ ได้สี่ห้าเกียนเออเดี๋ยวดูคราวนี้ จะแก้ปัญหาให้ลุงได้เปล่าเออ
โคตรเลยเลยโคตรดีเลย
โคตรอีดีเลยลุงบอก
นิ่มนิ่มเลยเดินนิ่มตีนเลย <laughs> เยอะจริง อันนี้ใส่ทนทนเลยเนี่ยเนี่ย
แปลงนี้ใส่
ใบหยกทนทนเลยเนี่ย
ใบหยกทนโทนเลยปราบอีดีด
เออ
ดีดเยอะมาก
ดีเยอะมาก
ลุงบอกว่าได้แค่ กี่เกียนนะเข้าแล้วนะ
สี่ห้าเกียน
ห้าเกียนสิบแปดไร่เดี๋ยวดูคราวนี้
สิบแปดไร่ ให้รู้
ดูสิ
วัดกันเลย
เออ
ไม่บอกเอียนนี้ด้วยนะสองเกียนเนี่ย <laughs> เปิดอีดีดเลย